สวัสดีค่ะ Money Money วันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอนะคะ สิ่งที่ทุกคนอาจจะสนใจค่ะ รู้ไหมคะว่ารายได้มันมาจากทางไหนกันได้บ้างค่ะอ่าแหล่งที่หนึ่งนะคะ รายได้มาจากเอ่อเรียกว่ารายได้ประจำนะคะ ก็คือคืออะไรก็คือเงินเดือนประจำเราแหละ หรืออาจจะเป็นผลกำไรจากธุรกิจนะคะ ที่เราได้เป็นประจำประจำนะคะ เป็นประจำทุกเดือนนะคะ ซึ่งรายได้รายได้แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลักษณะของมันนะคะ มันจะมีลักษณะก็คือเอ่อถ้าเราดูเป็นกราฟหรือเป็น curve นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุเราถูกไหมคะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นรายได้ส่วนนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งค่ะ เมื่อเราถึงวัยกลางคนนะคะ รายได้ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกราฟเหมือนเป็นราบๆไปเรื่อยๆค่ะ มันจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็เพิ่มเป็นแบบในลักษณะของตามอัตราเงินเฟ้อนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นๆเป็นเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพอมันมันมีลักษณะของรายได้ประเภทนี้แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้บางทีอ่ะมันสร้างทำให้เราเกิดแรงจูงใจในการที่จะหารายได้เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยลดลงนะคะ รายได้ประเภทนี้มันก็เลยจะมีสัดส่วนที่บางทีมันก็จะแบบนิ่งๆไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นรายได้ประเภทที่หนึ่งรายได้ตัวนี้มีความสำคัญอีกอย่างนึงก็คือว่าถ้าเราไปมองในเรื่องของการเสียภาษีอะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าคนที่รับแต่รายได้ประเภทนี้อย่างเดียวนะคะ จะเป็นคนที่จะต้องเสียภาษีเนี่ยมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะ เห็นชัดเจนรับเป็นประจำนะคะ เสียภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในการเสียภาษีที่สูงด้วยนะคะรายได้ตัวที่สองค่ะก็คือเป็นรายได้จากการลงทุนอ่าอันนี้เราก็จะรู้จักกันก็คือมันก็คือสมมุติว่าเรามีเงินลงทุนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอามันไปสร้างผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น เราก็จะได้กำไรจากมูลค่าของการลงทุนที่มันมีเรียกว่าไงมูลค่าของการลงทุน แล้วก็เมื่อเอาไปสร้างผลกำไรได้ส่วนต่างเขาก็จะเรียกว่า capital gain นะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากขึ้นได้จากหลายๆทาง อาจจะไปลงทุนในตลาดทุนก็ได้นะคะ หรือไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเรียกว่ารายได้จากการลงทุนนะคะ รายได้ประเภทนี้ค่ะ มันจะไม่สัมพันธ์กับชั่วโมงทำงานแบบรายได้ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือส่วนใหญ่บางทีก็อาจจะมาเป็นก้อนมาเป็นช่วงนะคะ มันขึ้นอยู่กับปริมาณเงินที่เราอ่ะมีเพื่อใช้ในการลงทุนถูกไหมคะ รายได้ประเภทนี้ถ้าเราเทียบกับประเภทที่หนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยจะพบว่ามันมีประสิทธิภาพในเรื่องของเอ่อภาษีมากกว่านะคะ เพราะว่ามันก็จะมีลักษณะคือถ้าเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเอ่อตามกฎหมายของบ้านเราเราก็จะเห็นการส่วนใหญ่มันก็จะมีเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะคะ สมมติเป็นรายได้จากดอกเบี้ย ซึ่งส่วนนี้เราสามารถจะเอาไปพิจารณาได้ว่าเราจะเอาไปรวมคำนวณร่วมกับรายได้ประจำเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าฐานภาษีของรายได้ประจำเรามันสูงอยู่แล้ว เราก็อาจจะไม่เอาไปรวมคำนวณเราก็ยอมให้เขาหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ มันก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการที่เราจะเอ่อเรียกว่าเสียภาษีแล้วก็บริหารภาษีได้ดีขึ้นนะคะ เรามีทางเลือกมากขึ้น ไม่เหมือนรายได้ประเภทที่หนึ่งที่ยังไงคุณก็หลบเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมคะ ประเภทที่สามนะคะ ก็คือรายได้แบบ passive อ่านี่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ คือพวก passive income นะคะ ก็คือมันมีลักษณะของรายได้ที่คล้ายๆกับประเภทที่สองนะคะ แต่ว่า เอ่อมันจะเป็นรายได้ที่มันจะรับเป็นเรียกว่าไม่ไม่ได้เป็นประจำเหมือนเหมือนรายได้ประเภทที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะมีลักษณะทั่วไปประเภทที่เรารู้จักกันดีๆ ก็คือพวกค่าเช่านะคะ ดอกเบี้ยเงินปันผลนะคะ ถ้าลักษณะของรายได้ประเภทนี้ก็คล้ายๆประเภทที่สองที่พูดไปค่ะ มันจะมีลักษณะที่ดีกว่าในแง่ของการบริหารภาษี ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถเลือกได้นะคะ เงินปันผลที่เรารับนะคะ ในอย่างสมมติว่าเรารับไปลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็มีบริษัทบางบริษัทที่ให้เงินปันผลเรากลับมา เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอารายได้ที่ได้รับตรงนี้ไปคำนวณภาษีหรือเปล่านะคะ สิทธิตามกฎหมายของแต่ละ แต่ละประเทศก็ต่างกันไปสำหรับบ้านเราคือเราเลือกได้ ถ้าเรารู้สึกว่าฐานภาษีของรายได้ประจำเราสูงแล้วเนี่ยเราก็ไม่เอารายได้ตัวนี้ไปรวมคำนวณได้นะคะ แล้วก็ถือว่าไม่ได้ผิดด้วยเพราะถูกหักหน้าที่จ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ารายได้ทั้งสามประเภทเนี่ยมันมีที่มาที่ต่างกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำความเข้าใจกับมันให้ดี แล้วก็ดูว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราควรจะบริหารรายได้แต่ละประเภทยังไง อย่างที่ทราบกันนะคะ คนเราเริ่มต้นชีวิตการทำงานใหม่ๆค่ะ ก็คือเราจะได้รายได้ประเภทที่หนึ่งมาก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยค่ะ เราก็คือควรจะเริ่มที่จะเก็บรายได้ประเภทที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ให้มันแบบว่าได้มากที่สุดในช่วงที่รายได้มันเพิ่มขึ้น พอเวลารายได้มันเพิ่มขึ้น เราก็อย่าให้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นตามรายได้ แล้วก็เอาส่วนต่างของรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไปสร้างให้มันเกิดเงินลงทุน เพื่อไปสร้างรายได้ประเภทที่สองและประเภทที่สามมากขึ้น ก็จะเห็นนะคะว่ารายได้มันก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับค่าใช้จ่ายนั่นแหละค่ะ คือเราควรจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงแล้วก็กระจายความเสี่ยงนะคะ การที่เรามีรายได้ทางเดียวเนี่ยนะคะ มันแบบมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีความยั่งยืนในการออมเงินในอนาคตถูกไหมคะ แล้วก็ มันมีความจำเป็น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างสบายเนี่ยเราจะต้องควรจะหาทางที่จะมีรายได้หลายๆทางนะคะ เพื่อให้ชีวิตในอนาคตของเราเนี่ยค่ะมีความสุขที่สุดค่ะ